ฉินสื่อหวงตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฉิน พระนามเดิมอิงเจิ้ง พระโอรสในฉินเซี่ยวหวนอ๋อง กับตี้ไทเฮา ประสูติเมื่อ สองร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าผู้ครองแคว้นฉิน สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระบิดา ขณะพระชนมพรรษา สิบสาม พรรษา พระนามว่าฉินอ๋องเจิ้ง โดยมีหลี่ปู้เหวย เป็นผู้สำเร็จราชการแทนในฐานะจ้งฟู่หรือพระบิดาบุญธรรม ฉินอ๋องเจิ้ง เริ่มบริหารราชการแผ่นดินด้วยพระองค์เอง เมื่อพระชนมพรรษา ยี่สิบสอง พรรษา โดยมีราชเลขานามหลี่ซื่อ เป็นที่ปรึกษาและถวายคำแนะนำ พระองค์ทรงรวบรวมแผ่นดินจีนเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นจึงก่อตั้งราชวงศ์ฉิน สถาปนาตนเองเป็นฮ่องเต้พระองค์แรกของจีน ปกครองบ้านเมืองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ โดยพระองค์เป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดในการปกครองแผ่นดิน รวมอำนาจสู่ศูนย์กลาง ทำให้บ้านเมืองเป็นปึกแผ่น มีเอกภาพ องค์ชายอี้เหริน หรือจือชู พระโอรสของอานกัวจิน เป็นพระนัดดาหรือหลานปู่ของฉินเจาเซียงอ๋อง ผู้ปกครองแคว้นฉินในเวลานั้น ประสูติจากพระสนมเซี่ยจี ซึ่งเป็นพระสนมที่ไม่ได้เป็นที่โปรดปรานนัก สองร้อยหกสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่ สี่สิบสอง ของรัชศกฉินเจาเซียงอ๋อง อันกัวจิน ได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทแห่งแคว้นฉิน หลังอันกัวจินได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท องค์ชายอี้เหริน ก็ถูกส่งตัวไปเมืองหานตาน เมืองหลวงของแคว้นเจ้า ในฐานะองค์ประกันทางการเมือง ขณะพระชนมพรรษา สิบเจ็ด พรรษา การแลกเปลี่ยนตัวประกันทางการเมือง ระหว่างเจ้าผู้ครองแคว้น เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปในสมัยชุนชิว จ้านกัว ระหว่าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นยุคที่แผ่นดินจีนเกิดความแตกแยก การรบรากันระหว่างแคว้นจึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยตัวประกันที่ถูกส่งมายังต่างแคว้น ก็มักจะเป็นพระโอรส พระนัดดา หรือพระญาติคนสำคัญของเจ้าผู้ครองแคว้นนั้น เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่รุกรานดินแดน หรือละเมิดพันธสัญญาต่างๆที่ได้กระทำไว้ต่อกัน องค์ชายอี้เหริน เป็นองค์ประกันที่ไม่ได้มีสถานภาพสำคัญใดๆต่อแคว้นเจ้า เจ้าอ๋องปฏิบัติต่อองค์ชายอี้เหรินไม่ดีนัก กระทั่งองค์ชายอี้เหรินพบกับหลี่ปู้เหวย ข้าบดีผู้มั่งคั่งแห่งยุคจ้านกัว หลี่ปู้เหวยเป็นพ่อค้าจากแคว้นเว่ยเดินทางค้าขายระหว่างแคว้นต่างๆเมื่อมาถึงเมืองหานตานในแคว้นเจ้าได้ยินเรื่องราวขององค์ประกันอี้เหรินหลานของฉินเจาเซียงอ๋องผู้ครองแคว้นฉินด้วยความชาญฉลาดในการทำการค้าหลี่ปู้เหวยเห็นว่าหากสนับสนุนให้อี้เหรินองค์ชายตกยากได้มีอำนาจตนเองก็จะมีโอกาสในการแสวงหาผลประโยชน์ อาชีพพ่อค้าไม่สามารถทำให้หลี่ปู้เหวยมีอำนาจบารมีและชื่อเสียงกิตติยศได้พ่อค้าจากแคว้นเว่ยจึงให้สัญญากับองค์ชายอี้เหรินว่าจะพากลับไปเป็นเจ้าครองแคว้นฉิน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนักเนื่องจากในเวลานั้นฉินเจาเซียงอ๋องพระอัยกาขององค์ชายอี้เหรินยังเป็นเจ้าแคว้นอยู่อานกัวจินพระบิดาก็ยังมีโอรสอีกกว่ายี่สิบองค์ส่วนองค์ชายอี้เหรินก็ไม่ใช่โอรสองค์โตหรือองค์โปรดโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าแคว้นจึงเป็นเรื่องยากองค์ชายอี้เหรินได้รับการดูแลช่วยเหลือจากหลี่ปู้เหวยเป็นอย่างดี ต่อมาองค์ชายอี้เหรินเกิดไปถูกใจเจ้าจีคนรักของหลี่ปู้เหวยเจ้าจีเป็นชาวเมืองหานตาลแคว้นเจ้า หลี่ปู้เหวยพบกับเจ้าจีที่เมืองหานตาลความงามและความฉลาดของเจ้าจีเป็นที่ถูกใจหลี่ปู้เหวยมากถึงกับรับนางมาเลี้ยงดูหลี่ปู้เหวยตัดสินใจถวายเจ้าจีคนรักของตนให้เป็นชายาขององค์ชายอี้เหริน ว่ากันว่าขณะนั้นเจ้าจีตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่แล้ว สองร้อยห้าสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาลในเดือนอ้ายตรงกับรัชสมัยฉินเจาเซียงอ๋องปีที่สี่สิบแปด เจ้าจีให้กำเนิดโอรสอิงเจิ้งเพราะประสูติในเดือนที่หนึ่งทางจันทรคติจึงได้พระนามว่าเจิ้ง ขณะองค์ชายอิงเจิ้งประสูติในเวลานั้นแคว้นฉินและแคว้นเจ้าทำสงครามกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลาจนเกิดยุทธการฉางผิง การที่องค์ชายอี้เหรินเจ้านายจากแคว้นฉินอยู่ในแคว้นเจ้าท่ามกลางสภาวะสงครามย่อมไม่ใช่เรื่องดีสองร้อยห้าสิบเจ็ดปีก่อนคริสตกาลหลี่ปู้เหวยลักลอบพาองค์ชายอี้เหรินเสด็จลี้ภัยจากเมืองหานตานแคว้นเจ้ากลับไปยังเมืองเสียนหยางเมืองหลวงแห่งแคว้นฉินทิ้งพระนางเจ้าจีและองค์ชายอิงเจิ้งซึ่งมีพระชนสาเพียงสามปีให้อยู่ในแคว้นฉินเพียงลำพังสองแม่ลูกสตรีที่ทรงอิทธิพลแห่งราชสำนักฉินในเวลานั้นคือหวาหยางฮูหยินเชื้อพระวงศ์จากแคว้นฉู่ที่แต่งงานเข้าแคว้นฉินกับอานกัวจินหรือองค์ชายอิงจู้เป็นพระชายาที่องค์ชายอิงจู้รักและโปรดปรานมากแต่ไม่มีทายาทด้วยกันหลี่ปู้เหวยจึงวางแผนให้หวาหยางฮูหยินรับองค์ชายอี้เหรินมาเป็นโอรสบุญธรรม หลังรับองค์ชายอี้เหรินเป็นโอรสบุญธรรมก็เปลี่ยนชื่อจากอี้เหรินเป็นอิงจือชูหรือลูกหลานแห่งแคว้นฉู่เนื่องจากหวาหยางฮูหยินมีเชื้อสายเป็นชาวแคว้นฉู่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล องค์ชายอี้เหรินรับพระนางเจ้าจีและองค์ชายอิงเจิ้งมายังแคว้นชู และในปีเดียวกัน ฉินเจาเซียงอ๋อง พระอัยกาขององค์ชายอี้เหรินก็เสด็จสวรรคต หลังรัชสมัยที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีของฉินเจาเซียงอ๋องสิ้นลง อันกัวจิน หรืออิงจู้ ก็สืบราชสมบัติขึ้นครองบัลลังก์เป็นฉินเซี่ยวเหวินอ๋อง ขณะครองราชย์มีพระชนมพรรษา ห้าสิบสาม พรรษา องค์ชายอี้เหรินได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทอย่างเป็นทางการ หากไม่นับรวมระยะเวลาไว้ทุกข์ หลังเสร็จสิ้นพิธีราชาภิเษกเพียงสามวัน ฉินเซี่ยวเหวินอ๋องก็เสด็จสวรรคต รัชทายาทอี้เหรินขึ้นครองราชย์ต่อเป็นฉินจวงเซียงอ๋อง เจ้าครองแคว้นฉิน หลี่ปู้เหวยได้รับแต่งตั้งเป็นอัครมหาเสนาบดี พระนางเจ้าจีได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสี องค์ชายอิงเจิ้งได้รับแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท สองร้อยสี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล หลังครองราชย์เพียงสามปี ฉินจวงเซียงอ๋องก็เสด็จสวรรคต องค์ชายอิงเจิ้งพระโอรสองค์โต ขึ้นครองราชย์เป็นฉินอ๋องเจิ้ง สืบเป็นเจ้าแคว้นต่อจากพระบิดา ขณะขึ้นครองราชย์มีพระชนมพรรษาเพียง สิบสาม พรรษา เจ้าจีพระมารดาได้รับสถาปนาเป็นตี้ไทเฮา มีหลี่ปู้เหวยเป็นผู้สำเร็จราชการ ฉินอ๋องเจิ้ง ยกย่องหลี่ปู้เหวยเป็นพ่อรอง หรือจงฟู่ หลังฉินจวงอ๋องสวรรคต ความเหงาและความว้าเหว่ทำให้ตี้ไทเฮาเรียกหาคนรักเก่าอย่างหลี่ปู้เหวยเข้าเฝ้าบ่อยครั้ง หลี่ปู้เหวยนั้นเป็นถึงอัครมหาเสนาบดี และผู้สำเร็จราชการแทน ก็เกรงว่าจะกลายเป็นที่ครหา จึงวางแผนส่งเล่าไอ่ปลอมเป็นขันทีเข้าวังเพื่อถวายการรับใช้ตี้ไทเฮาในตำหนัก เล่าไอ่ปรนนิบัติตี้ไทเฮาเป็นอย่างดีจนกลายเป็นที่โปรดปราน กระทั่งตั้งครรภ์เพื่อปกปิดเรื่องที่ทรงพระครรภ์ ตี้ไทเฮาจึงเสด็จแปรพระราชฐานจากเมืองเสียนหยางไปยังเมืองหยงเฉิง ทั้งสองมีบุตรด้วยกันสองคน สองร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่แปดแห่งรัชสมัยฉินอ๋องเจิ้ง เล่าไอ่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นฉางซิ่นโห ขณะที่หลี่ปู้เหวยบรรดาศักดิ์เป็นเวินซิ่นโห ทั้งนี้ก็เพื่อให้ทั้งสองคานอำนาจกัน ในที่สุดเรื่องอื้อฉาวระหว่างเล่าไอ่กับตี้ไทเฮาก็ล่วงรู้ถึงฉินอ๋องเจิ้ง สองร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่เก้าแห่งรัชสมัยฉินอ๋องเจิ้ง ฉินอ๋องเจิ้งพระชนมพรรษาครบ ยี่สิบสอง พรรษา พิธีราชาภิเษกขึ้นครองราชย์ปกครองแผ่นดินโดยชอบธรรม ถูกจัดขึ้นที่เมืองหยงเฉิง เมืองหลวงเก่าแห่งแคว้นฉิน บรรดาเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนาง ต่างก็เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน เล่าไอ่ถือโอกาสขโมยตราประจำตัวไทเฮาและฉินอ๋องเจิ้ง พร้อมทั้งระดมกำลังพลที่สั่งสมไว้ เตรียมก่อการกบฏยึดเมืองเสียนหยาง แต่ด้วยความร่วมมือระหว่างฉินอ๋องเจิ้งกับหลี่ปู้เหวย สามารถปราบกบฏเล่าไอ่ได้ในเวลาอันรวดเร็ว เล่าไอ่ถูกจับลงโทษประหาร บุตรทั้งสองโดนสังหารไปด้วย แม้แต่พระมารดาอย่างตี้ไทเฮาเอง ฉินอ๋องเจิ้งก็ให้กักบริเวณอยู่ที่เมืองหยงเฉิงเพื่อเป็นการลงโทษ สองร้อยสามสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่สิบแห่งรัชสมัยฉินอ๋องเจิ้ง หลังปราบกบฏเล่าไอ่ ฉินอ๋องเจิ้งทรงให้สอบสวนหาผู้ที่ชักนำเล่าไอ่เข้ามาในวัง หลี่ปู้เหวยซึ่งมีส่วนพัวพันกับเรื่องอื้อฉาวของเล่าไอ่กับตี้ไทเฮา จึงถูกปลดจากตำแหน่งอัครมหาเสนาบดี เนรเทศไปยังแคว้นสู่ มณฑลเสฉวนในปัจจุบัน ระหว่างทาง หลี่ปู้เหวยรู้ตัวดีว่าอีกไม่นานภัยจะมาถึงตัว จึงตัดสินใจดื่มสุราพิษ ที่ฉินอ๋องเจิ้งประทานให้ปิดชีพตนเองหลังหลี่ปู้เหวยสิ้นอำนาจ ฉินอ๋องเจิ้งจึงมีอำนาจเต็มในการบริหารราชการแผ่นดิน ปกครองแคว้นฉิน โดยมีราชเลขาชื่อหลี่ซือ ผู้ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง เป็นที่ปรึกษาและถวายคำแนะนำ หลี่ซือถวายฎีกาเสนอว่าแคว้นฉินเป็นแคว้นใหญ่ มีความสามารถในการปกครองทั้งแผ่นดินได้ ควรรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง ฉินอ๋องเจิ้งตัดสินใจเริ่มสงครามเพื่อพิชิตแคว้นทั้งหกคือแคว้นหาน แคว้นเจ้า แคว้นเว่ย แคว้นชู แคว้นเหยียน และแคว้นฉี แผ่นดินจีนแตกออกเป็นแคว้นมานานหลายร้อยปี ตั้งแต่ยุคชุนชิว จนถึงยุคจ้านกั๋ว กระทั่ง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่ ยี่สิบหก แห่งรัชสมัยฉินอ๋องเจิ้ง หลังจากทำสงครามกับแคว้นต่างๆมากว่า สิบ ปี จีนก็สามารถรวมแผ่นดินเป็นหนึ่ง ยุติสงครามระหว่างแคว้นที่ยืดเยื้อมานานกว่า ห้าร้อย ปี ปิดฉากยุคจ้านกั๋ว โดยที่ฉินอ๋องเจิ้งไม่เคยต้องออกรบด้วยพระองค์เอง เมื่อรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งสำเร็จ ก็ทรงก่อตั้งราชวงศ์ฉิน และสถาปนาตนเองเป็นหวงตี้ คำว่าอ๋อง แต่เดิมใช้เฉพาะกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจ ต่อมาเมื่อบรรดาเจ้าแคว้นต่างๆมีอำนาจขึ้นมาแทนที่ เจ้าแคว้นเหล่านั้นก็นำคำว่าอ๋องมาใช้ตาม เสนาบดีและเหล่าขุนนาง เห็นว่าสถานะของฉินอ๋องเจิ้งในเวลานั้น ยิ่งใหญ่กว่าซานหวง สามจักรพรรดิของจีน และอู่ตี้ห้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของจีน จึงหารือกันเลือกพระสมัญญานามไท่หวง ถวายให้พระองค์แทนคำว่าอ๋อง แต่ฉินอ๋องเจิ้ง เลือกคำว่าหวง แล้วรวมกับคำว่าตี้ เป็นหวงตี้หรือฮ่องเต้ จากฉินอ๋องเจิ้ง กลายเป็นฉินสื่อหวงตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ฉิน ฮ่องเต้พระองค์แรกในประวัติศาสตร์จีน นับแต่นั้นมาผู้ปกครองแผ่นดินจีน ก็ใช้คำว่าหวงตี้ สืบต่อมาจนสิ้นสุดในสมัยจักรพรรดิปูยีแห่งราชวงศ์ชิง สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตกาล เป็นปีที่ สามสิบเจ็ด แห่งรัชสมัย จิ๋นซีฮ่องเต้เสด็จสวรรคต สิริพระชนมพรรษา ห้าสิบ พรรษา เสด็จครองราชย์เป็นเวลา ยี่สิบหก ปี